หน่อไผ่นั้นให้ข้อคิดนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าหน่อไผ่หลายๆหน่อด้วยกัน ที่เกิดกลางกอไผ่เนี่ย เขาจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากน้ำมือของมนุษย์ จะมีโอกาสเติบโต เจริญเติบโตโตวันโตคืนไปเป็นลำไผ่ที่สูงเด่น ทั้งนี้ก็เพราะว่าการเกิดกลางกอไผ่เนี่ย ก็จะมีลำไผ่หลายๆลำแวดล้อม มีหนามไผ่อีกต่างหาก ที่คอยเป็นเกราะป้องกันภัยให้กับหน่อไผ่หน่อนั้น ได้เจริญเติบโต แต่ว่ามีหน่อไผ่บางหน่อ ที่ผ่าเหล่าผ่ากอ แทนที่จะเกิดกลางกอ กลับมาเกิดริมกอ นะครับ ที่สุดแล้วไม่มีเกราะป้องกัน ก็ถูกภัยคุกคาม ถูกมีด ถูกจอบ ถูกเสียม ที่มนุษย์ ไปตัดไปขุด แล้วก็กลายมาเป็นซุปหน่อ กลายมาเป็นแกงหน่อ เป็นอาหารของมนุษย์ไป ไม่มีโอกาสโตไปเป็นลำไผ่ ข้อคิดเรื่องนี้ก็เปรียบเสมือนกับมนุษย์เรานะครับ ที่เกิดมาในตระกูลใดก็ตาม แทนที่จะอยู่ในวงตระกูลนั้น วงตระกูลที่คุณพ่อคุณแม่ท่านรักษาดีเดิมท่านเติมดีใหม่ไว้ รักษาบุญเดิมเติมบุญใหม่ไว้ แต่ว่าลูกหลานในวงตระกูลกลับพาเหล่าพากอ ไม่อยู่ในโอวาทว่าไม่นอนสอนไม่ฟัง ที่สุดแล้วก็ถูกภัยคุกคาม ถูกเขาเป่าหู ถูกเขาปั่นหัว ยุให้ลำตำให้รั่ว ทำหินแตกแยกแผ่นดินหมิ่นเบื้องสูง สุดท้ายแล้วก็พากันทำความชั่ว แล้วก็วิบัติในที่สุด แม้มีความรู้ท่วมหัวแต่ก็พากันเอาตัวไม่รอด เรื่องนี้อาจารย์พันเอกปิ่นมุทุกัน อดีตอธิบดีกรมการศาสนา อดีตอนุศาสนาจารย์ฐานบกนะครับ ท่านได้นิพนธ์ไว้ว่าสักวาเออหนอเจ้ากอไผ่ ลำไม่ใหญ่ลู่ลมไม่ล้มศูนย์ รู้เก็บน้ำเลี้ยงหน่อรู้ก่อคุณ รู้เพิ่มพูนน้ำคมระดมแรง ไผ่เจ้าเอ๋ยแกล้วกล้าสารพัด ไม่กลัวสัตว์ไม่กลัวลมและฝนแล้ง มีอย่างเดียวที่ไผ่กลัวทั่วระแหง คือไผ่แว้งเป็นด้ามพระมาฆ่าไผ่เอง นั้นวงตระกูลของเราเนี่ย ไม่ใช่ใครมาฆ่ามาทำลายแล้วครับ ลูกหลานของเรานี่แหละมาทำลายวงตระกูลของตนเอง เพราะฉะนั้นขอให้มนุษย์เราได้เอากอไผ่เนี่ยมาเป็นข้อคิด อย่าผ่าเหล่าผ่ากอ ให้อยู่ในเทือกเถาเหล่ากอ อย่าเป็นเหมือนหน่อไผ่บางหน่อที่ไปแตกหน่อออกนอกกอพ่อกอแม่ สุดท้ายก็ไม่มีโอกาสเติบโต